สวัสดีครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการใช้งาน proxy ของ vray ใหม่นะครับ ใน vray 7 กันนะครับ ซึ่งตอนนี้ vray 7 ก็ออกตัวเต็มมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนระบบวิธีการทำงานของตัวไฟล์ proxy ของเราใหม่ก็คือ เวลาเราโหลดตัวโมเดลมาแล้วเนี่ย จะได้เป็นไฟล์ SketchUp คู่กับตัวภาพ thumbnail ให้เราดูรู้เลยว่าตัวโมเดลเนี้ยจะเป็นรูปหน้าตาไฟล์แบบไหนนะครับ แล้วก็จะมีไฟล์ลิงก์อยู่ด้านใน แต่คราวนี้ vray 7 เนี่ยมันใช้งานง่ายขึ้นครับ ก่อนหน้านี้ทุกครั้งเราต้องทำการ file path editor เพื่อทำการหา texture ถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน7 แล้วเนี่ย เราลากไฟล์ SketchUp มาแบบนี้นะครับ แล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วทำการกด Interactive Render เลยครับ เดี๋ยวรอหน้าต่าง vray ขึ้นมาสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะ มาเรียบร้อยครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ผมไม่ได้มีการกด file path editor อีกแล้ว คือเราลากตัวไฟล์ SketchUp ที่ตั้งค่าไว้แล้วเนี่ย ดึงลงมาใส่ได้เลย คราวนี้จะไปเช็ค Material กันนะครับ ว่ามันมาครบไหม เราจะเช็คที่ vray แล้วก็ file path Editor ดูได้นะครับ ว่าที่ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นสีเขียวทั้งหมดเลย โดยที่เราอ่ะไม่ต้องกด path อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูอีกอันนึงนะครับ เมื่อกี้ลองอันที่ 1 ไปละ เดี๋ยวลองอีกอันนึงขึ้นมากันนะครับ เราลากลงมาแบบนี้นะครับ เราก็รอสักครู่หนึ่ง Interactive ดูอีกทีหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าเห็นไหมครับ Material มาครบหมดเลย ไม่ต้องตั้งค่าแล้ว ก็เป็นลูกเล่นใหม่ที่เพิ่มเข้ามาใน vray 7 นะครับ ถ้าใครใช้ vray เวอร์ชันก่อนหน้านี้อยู่เนี่ย ก็จะแนะนำให้ขยับมาเป็น vray 7 เลย ยิ่งถ้าเราใช้ตัว proxy อยู่แล้วเนี่ย มันสามารถ file path ได้แบบนี้แล้ว โดยที่ไม่ต้องกดลิงก์อีกต่อไปนะครับ ลากไฟล์ SketchUp มาได้เลย เป็น Auto File Path แล้วนะครับ ไม่มีอาการเด้งแต่อย่างใดนะครับ เนี่ยใส่มาได้แบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ลองเอาวิธีของผมนะครับ ไปลองปรับใช้ในงานกันดูนะครับ คลิปนี้ผมจะเอาไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ